สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2เจอกับครูดาเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ตามที่แจ้งกันไว้ว่าวรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้เราจะเป็นตอนที่4ตอนสุดท้ายของดอกสร้อยแสนงามนะคะ เราเรียนบทดอกสร้อยมา3ชั่วโมงแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายและชั่วโมงที่4นะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องอะไรไปดูกันจ้า วันนี้ครูดามีนิทานอีสปเรื่อง กากับเหยือกน้ำนะคะ มาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ นิทานอีสปนะคะ ยังเป็นเรื่องของนกกาอยู่นะ เป็นยังไงไปฟังกันเลยจ้า กากับเหยือกน้ำ กาตัวหนึ่ง รู้สึกกระหายน้ำมาก จึงบินออกหาน้ำเพื่อประทังชีวิต ไปพบเหยือกน้ำใบหนึ่ง เห็นมีน้ำอยู่ รู้สึกยินดีมาก แต่พอจะกินก็รู้ว่าในเหยือกมีน้ำอยู่น้อยเหลือเกิน กาพยายามผลักเหยือกจะได้เอียงล้มลงเพื่อจะได้กินน้ำ แต่เหยือกหนักเกินไปจนผลักไม่ไหว ในที่สุดก็คิดขึ้นได้ จึงใช้ปากคาบหินก้อนเล็กๆ ใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อนทีละก้อน ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น จนสามารถกินน้ำได้อย่างที่หวัง เอาละค่ะ กากับเหยือกน้ำนะคะ เป็นนิทานอีสปนะคะ เรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าการแก้ไขปัญหาด้วยความพยายามและปัญญาอันชาญฉลาด จะทำให้เราค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะ กาเนี่ยมีความพยายามมาก คาบก้อนหินทีละก้อนทีละเล็กทีละเล็กนะคะ ใส่ลงไปทีละเล็กทีละน้อย นึกถึงหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาเลยนะคะ ก้อนหินลงไปแทนที่น้ำนะคะ แล้วก็ผลักน้ำให้ขึ้นมาจนกาเนี่ยสามารถกินน้ำได้นะคะ กาเนี่ยมีความพยายามมากนะคะ ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นิทานอีสปนะคะ เรื่องนี้นะ เกี่ยวกับกาเหมือนกัน เราเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ เกี่ยวกับดอกสร้อยแสนงาม เกี่ยวกับเรื่องนกนะคะ ตั้งแต่ต้นเลย และจบตอนที่4ตอนสุดท้ายด้วยนิทานอีสปเรื่องกากับเหยือกนะคะ จบเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อน สุดท้ายแล้วคำศัพท์อีก6คำค่ะคำแรกนะคะคือคำว่าพร้อมพรัก พร้อมพรักแปลว่า รวมอยู่พร้อมหน้ากันนะคะคำที่สองคือคำว่าวรรค แปลว่า ตอนหนึ่งหนึ่งของคำที่เขียนต่อเนื่องกันวรรคนะคะหรือบรรทัดหนึ่งนะคะเขาเรียกวรรค ในบทร้อยกรองใช้คำว่าวรรคนั่นเองนะคะ ไปคำว่าเหยื่อนะคะความหมายก็คือ ในที่นี้หมายถึงอาหารที่หามาได้นะคะคาบเหยื่อนะคะก็คือได้อาหารมา ต่อไปคำว่าเหยือก ก็คือภาชนะใส่น้ำมีขนาดใหญ่และสูงกว่าถ้วยมีหูจับข้างเดียวนะคะนี่ไงรูปเหยือกนะคะคุณครูเอามาทำเป็นคำศัพท์เองนะคะ คำศัพท์คำที่5คำว่าอารี หมายถึง ในบทนี้จะมาจากคำว่าอบอ้อมอารีนะคะหมายถึงว่ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเองนะจ๊ะและคำที่6คำสุดท้ายคำว่าอุตสาหะนะคะอ่านว่าอุตสาหะแปลว่า บากบั่นอดทนไม่ย่อท้อนั่นเองนะคะให้นักเรียนมีความอุตสาหะในการเรียนนะคะก็คือให้ขยันไม่ย่อท้อ ต้องอดทนให้ได้ต้องเรียนให้ได้ต้องเรียนให้เก่งอะไรประมาณนี้นะคะเอาละค่ะ บทดอกสร้อยนะคะแสนงามบทที่1ในวรรณคดีลำนำทั้ง4ตอนจบเพียงเท่านี้แล้วนะจ๊ะทีนี้ก่อนจะจากกัน เอาละค่ะก่อนจบบทวรรณคดีลำนำบทที่1นะคะดอกสร้อยแสนงามนะคะทั้งที่เราเรียนมาแล้ว4ชั่วโมงรวมถึงชั่วโมงนี้ด้วยนะคะ ว่าทำไมเด็กนักเรียนต้องเรียนวรรณคดี สงสัยไหม เรียนมา4ชั่วโมงแล้วสงสัยกันไหมทำไมครูดาต้องมาสอนวรรณคดีด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าทำไมเด็กนักเรียนต้องเรียนวรรณคดีนะคะ วรรณคดีหมายถึงวรรณกรรมหรืองานเขียนที่ยกย่องกันว่าดีนะคะ มีสาระและมีคุณค่าทางวรรณศิลป์การใช้คำว่าวรรณคดีเพื่อประเมินค่าของวรรณกรรมเกิดขึ้นในพระราชกฤษฎีกาตั้งวรรณคดีสโมสรในสมัยรัชกาลที่ 6 วรรณคดีเป็นวรรณกรรมที่ถูกยกย่องว่าเขียนดีมีคุณค่าสามารถทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์สะเทือนใจมีความคิดเป็นแบบแผนใช้ภาษาที่ไพเราะเหมาะแก่การให้ประชาชนได้รับรู้เพราะ สามารถยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นนั่นเองนะคะนี่แหละทำไมนักเรียนถึงเรียนวรรณคดีเพราะวรรณคดีเนี่ย สามารถยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นและบทวรรณคดีแต่ละเรื่องนั้นมีคุณค่านะคะ มี อารมณ์สะเทือนใจนะคะ มีความคิดเป็นแบบแผนนะคะ เช่น กาดำที่เราเรียนกันมานะคะ บทกาดำเนี่ยสอนให้นักเรียนรู้จักอะไรคะ รู้จักเผื่อแผ่ รู้จักช่วยเหลือกัน มีน้ำใจต่อกันนะคะ ต่อไป บท นกขมิ้น นกขมิ้นก็มีความอุตสาหะ มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ให้เหมือนนกขมิ้น กลางวันก็ไปหากินนะคะ กลางคืนกลับมานอนรังนะ มีความภาคเพียรให้เหมือนนกขมิ้น บทแมวเหมียวก็ความน่ารักของแมวนะคะ การเคล้าคลอของแมวและความกตัญญูของแมวที่ช่วยจับหนูให้กับเจ้าของบ้านในเวลากลางคืนนะคะ บทดอกสร้อยเรื่องมดแดงก็จะกล่าวถึงมดตัวน้อยๆตัวเล็กๆเนี่ยค่ะทำงานกันเป็นกลุ่มนะคะ มีความสามัคคีในการทำงาน เวลาใครไปแกล้งเขาไปทำรังเขาก็ช่วยๆกันสามัคคีกัน รุมกันกัดรุมกันต่อยแล้วก็ฉี่ใส่คือตัวแสบปวดแสบปวดร้อนกันไปเลยนะคะเห็นเขาตัวเล็กแบบนี้เขาก็มีพลังนะ และบทสุดท้ายคือบทเด็กน้อยที่ครูดาชอบมากก็คือ ให้นักเรียนเนี่ย ขยันนะคะ ขยัน ภาคเพียรเรียนหนังสือโตขึ้นมาจะได้ประกอบอาชีพที่ดีนะคะ สามารถเลี้ยงตัวเองได้นั่นเองนะคะ ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยให้นักเรียนเข้าใจว่าทำไมเด็กนักเรียนต้องเรียนวรรณคดีนะคะ เพราะว่า วรรณคดี เป็นอะไรที่มีสาระและมีคุณค่าเหมาะแก่การเรียนนะคะ เพราะจะยกระดับจิตใจให้นักเรียนสูงขึ้นนั่นเอง นะคะ เอาละค่ะ บทวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่1เรื่องดอกสร้อยแสนงามจบไปแล้ว 4 ตอนนะคะ 4 ชั่วโมงเราเรียนกันนะ วันนี้เราจบเป็นเท่านี้ ภาคหน้าชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีนะคะ วันนี้ครูดาขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ